มีคนถามว่า มูลค่าหุ้นทางบัญชีในงบการเงินหาค่านี้จากที่ไหนและสามารถบ่งบอกอะไรกับ
โอเค
การลงทุนได้บ้าง
โอเคเยี่ยมมากครับเป็นคำถามเรื่องงบการเงินที่ดีมากๆนะครับจริงๆเนี่ยในอดีตพี่ก็เคยสงสัยเบิร์ตว่าไอ้คำว่ามูลค่าทางบัญชีมันคืออะไรนะอ่าน10 รอบแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเราไปเห็นสูตรนะครับเราจะรู้เลยว่ามันคืออะไรนะครับ
ครับ
สูตรของคำว่ามูลค่าทางบัญชีนะครับคือเอาส่วนของผู้ถือหุ้นตั้งนะตั้งอยู่ข้างบนนะหารด้วยจำนวนหุ้นครับ
อืม ครับ
นั่นก็แปลว่ามูลค่าทางบัญชีเท่ากับ equity นะครับหารด้วยจำนวนหุ้นนั่นเองนะครับหรือส่วนของผู้ถือหุ้นก็อันเดียวกันนะครับ <coughs> ก็คือมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นก็มันก็คืออันเดียวกันครับกับ ส่วนของผู้ถือหุ้นต่อหุ้นนั่นเองนะครับ แล้วถามว่าจะเอาไว้ดูอะไรครับหลักๆเนี่ยก็ อันเนี้ยการอธิบายเนี่ยพี่คิดว่าต้องเข้าใจเรื่องงบการเงินประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับว่างบการเงินเนี่ยนะครับงบดุลเนี่ยมันจะแสดงทรัพย์สินทั้งหมดของบริษัทใช่ไหมครับซึ่งทรัพย์สินเนี่ยมันมีแหล่งที่มา2แหล่งแหล่งแรกก็คือไปกู้เข้ามานะก็คือจากหนี้สินนั่นเองอีกแหล่งนึงเนี่ยก็จากทุนของเรานั่นเองทีนี้ทุนของเราเนี่ยมันสามารถเพิ่มขึ้นได้2แบบ1เพิ่มขึ้นจากเงินที่เราเพิ่มลงไปนะเป็นเพิ่มทุนนั่นเองนะครับแบบเมื่อกี้ที่เราเพิ่งสอนกันไปเมื่อกี้นะครับแบบที่2เนี่ยส่วนทุนเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นได้จากการที่บริษัทเนี่ยทำกำไรนะแล้วก็มีกำไรเนี่ยมาสะสมเพิ่มในแต่ละปีนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยการที่
ครับ
equity เพิ่มขึ้นการที่book value หรือว่า มูลค่าต่อทางบัญชีเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยก็แสดงถึงความมั่งคั่งครับของบริษัทที่เป็นส่วนของเราส่วนของทุนจริงๆครับมันเพิ่มขึ้นทุกๆปีนั่นเองครับ ก็เป็น <coughs> อีกหนึ่ง indicator ครับที่อาจจะเอาไว้ คำนวณนะครับในเรื่องของราคาเหมาะสมเช่น price to book value นั่นเองครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วแนะนำว่า
ครับ
ถ้าถามคำถามนี้น่าจะแปลว่า ยังไม่เข้าใจเรื่องงบการเงินมากนักแนะนำว่า ควรไปดู part ที่เราสอนเรื่องงบการเงินก่อน
ครับ
ครับ
ลอง search ว่างบการเงินลงทุนกล้วยๆนะครับ อ่ะ คำ